สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในช่วงนี้ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่ากองทุนน้ำมันกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ เพราะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะ กองทุนน้ำมันย่อมาจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงานค่ะ ซึ่งกองทุนน้ำมันจะมีหน้าที่อะไรนะคะ วันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตมีคำตอบค่ะ
คุณผู้ชมครับ จากเหตุการณ์ในช่วงวิกฤตการณ์น้ำมันของโลกครั้งที่ 1 ประมาณปีพ.ศ. 2516 ถึง 2517 ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และหาซื้อได้ยาก ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันขึ้นในประเทศไทย รัฐบาลจึงได้พยายามหาทางแก้ไขปัญหา โดยได้ออกพระราชกำหนดแก้ไขและป้องกันภาวะการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. 2516 เพื่อใช้เป็นนกลไกในการกำหนดมาตรการในการแก้ไขและป้องกันภาวะการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยกลไกนั้นก็คือการจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณานโยบายพลังงานและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะเมื่อใดที่ในกรณีที่ราคาในตลาดโลกสูงขึ้น ภาครัฐจะใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเครื่องมือเพื่อรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ โดยใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจ่ายชดเชย และเมื่อราคาน้ำมันลดลงจะมีการเก็บส่วนที่ชดเชยคืนกลับมาเพื่อช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจและช่วยให้ประชาชนไม่ต้องจ่ายราคาน้ำมันในราคาที่สูงเกินไปครับ
ท่านผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีกระแสเรียกร้องให้ยกเลิกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งการยกเลิกกองทุนน้ำมันนี้จะมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะคะ ติดตามชมกันได้ในสารคดีพลังงานเพื่อชีวิตในตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ